สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้าวันหรรษาสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด หน่วยการสื่อสาร ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารค่ะ เป็นเรื่องสำคัญในการดำรงชีวิตเลยค่ะ เพราะว่าคนเราจำเป็นจะต้องติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลา การสื่อสารที่ใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวัน ก็คือการพูดคุยสนทนากัน การใช้โทรศัพท์ การสื่อสารทำให้คนมีความรู้และมีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าสัปดาห์นี้สิ่งที่เราจะเรียนเกี่ยวกับการสื่อสารมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะ ความหมายของการสื่อสาร รูปแบบของการสื่อสาร เครื่องมือและเทคโนโลยีในการสื่อสาร มารยาทในการสื่อสาร และข้อสุดท้ายค่ะ ประโยชน์และโทษของการสื่อสารค่ะ เรามารู้จักความหมายของคำว่าการสื่อสารกันนะคะ การสื่อสารหมายถึงการบอกต่อหรือเผยแพร่ถ้อยคำ ข้อความ หรือตัวหนังสือที่ได้จากการฟัง พูด อ่าน เขียน จากบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไปยังอีกคนหนึ่งค่ะ หรือเราจะเรียกว่าผู้ส่งสารและผู้รับสารค่ะ รูปแบบของการสื่อสาร มีทั้งหมด สอง รูปแบบนะคะ แบบแรกก็คือการสื่อสารทางเดียว เป็นการสื่อสารถ่ายทอดไปยังผู้รับ โดยที่ผู้รับไม่มีการตอบกลับมาค่ะ เช่น ตอนที่เด็กดูทีวี หรือฟังวิทยุ ผู้รับสารจะมีหน้าที่ฟังอย่างเดียวค่ะ ไม่สามารถโต้ตอบกับทีวีหรือวิทยุได้ ส่วนการสื่อสารแบบที่สองก็คือการสื่อสารสองทาง เป็นการสื่อสารที่มีการโต้ตอบจากผู้รับและผู้ส่งสารค่ะ เช่น การพูดคุยโทรศัพท์ หรือการเรียนหนังสือกับคุณครู ก็จะมีการถามตอบกันระหว่างคุณครูและนักเรียนนะคะ หรือจะเป็นการประชุม ซึ่งบุคคลที่เข้าประชุมก็จะมีการพูดคุย แสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความคิดกันค่ะ การสื่อสารไม่ใช่จะมีแต่มนุษย์อย่างเดียวนะคะ ที่สามารถสื่อสารกันได้ สัตว์ต่างๆก็สามารถสื่อสารกันได้ด้วยค่ะ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีวิธีสื่อสารที่แตกต่างกันไปค่ะ เช่น ใช้เสียงร้อง หรือแสดงท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกาย หรือแม้แต่ใช้คลื่นความถี่เสียงที่มนุษย์ของเราไม่สามารถได้ยินค่ะ ตัวอย่างแรกค่ะก็คือ ปูค่ะ ปูจะโบกก้ามไปมา เพื่อส่งข่าวสารต่อเพื่อนปู ว่าฉันสุขภาพแข็งแรงนะ พร้อมจะผสมพันธุ์ ผึ้งใช้การเต้นรำที่ซับซ้อน เพื่อบอกผึ้งตัวอื่นให้รู้ว่าอาหารอยู่ที่ไหน อยู่ใกล้หรือไกล และมีคุณภาพอย่างไร หมึกกระดองเปลี่ยนผิวให้เกิดลวดลายต่างๆ เพื่อพรางตัวหรือเตือนคู่แข่งของตน โลมาใช้การผิวปากเพื่อบอกให้โลมาตัวอื่นรู้ถึงสถานะ อายุและเพศของตัวเอง เห็นไหมคะว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมไม่ว่าจะของมนุษย์หรือของสัตว์ต่างก็ต้องสื่อสารกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ คราวนี้เรามารู้จักเครื่องมือในการสื่อสารค่ะ เครื่องมือแรกก็คือหนังสือพิมพ์ค่ะ newspaper ใช้ในการอ่านเพื่อรับรู้และติดตามข่าวสารต่างๆ หนังสือพิมพ์เป็นเครื่องมือสื่อสารชนิดหนึ่งที่ในสมัยก่อนนิยมใช้เป็นจำนวนมาก เพราะในสมัยก่อนยังไม่มีทีวีหรืออินเทอร์เน็ตอย่างทั่วถึงอย่างทุกวันนี้ หนังสือพิมพ์จึงเป็นแหล่งข่าวสารอย่างดีที่จะทำให้คนสมัยก่อนได้ศึกษาค้นคว้า หาอ่านข้อมูลข่าวสารต่างๆ และในปัจจุบันนี้เรายังสามารถพบเห็นหนังสือพิมพ์ได้ตามร้านขายหนังสือหรือร้านสะดวกซื้อค่ะ จดหมาย letter ในสมัยก่อนนั้นยังไม่มีเครื่องมือสื่อสารที่มากมายอย่างแบบปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ หรือโทรศัพท์มือถือ เราจึงใช้การเขียนจดหมาย เพื่อส่งข้อความ ถามสารทุกข์สุขดิบ ระหว่างคนที่อยู่ไกลกันค่ะ ส่งข่าวหากัน เวลาเด็กเขียนจดหมาย เราจะใช้ดินสอหรือปากกา เขียนข้อความลงในกระดาษนะคะ แล้วนำกระดาษนี้นะคะ พับใส่ในซองจดหมายค่ะ จ่าหน้าซองถึงผู้รับ แล้วก็อย่าลืมติดสแตมป์อากรด้วยนะคะ นำไปหย่อนใส่ตู้ไปรษณีย์ และก็จะมีบุรุษไปรษณีย์ค่ะ มานำจดหมายของเราส่งไปยังให้ผู้รับค่ะ ซึ่งการสื่อสารโดยใช้จดหมายนี้นะคะ ถือว่าเป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างใช้เวลานานค่ะ แต่ก็มีความคลาสสิกนะคะ วิทยุ Radio วิทยุสื่อสารโดยการฟังเสียง ในสมัยนี้นะคะ อาจจะหาดูได้ยากหน่อยค่ะ เพราะว่าสมัยนี้มีเทคโนโลยีที่ใหม่ๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก หรือว่า iPod หรือว่าคอมพิวเตอร์ค่ะ แม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือก็สามารถบรรจุเพลงใส่ไว้ในนั้นได้ค่ะ วิทยุนี้เป็นเครื่องมือสื่อสารที่มีมานานแล้วค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ถามว่ายังมีอยู่ไหม ก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ ใช้ในการสื่อสาร ส่งข่าวต่างๆ สำหรับผู้ที่ไม่สะดวกในการมาชมมาดูนะคะ ทำงานไปเพลินๆก็เปิดวิทยุฟังไป ได้รับทั้งข่าวสารแล้วก็ความเพลิดเพลินจากการฟังเพลงค่ะ โทรทัศน์ Television โทรทัศน์เป็นเครื่องมือสื่อสารที่มีทั้งภาพและเสียงค่ะ เป็นการสื่อสารผ่านดาวเทียมและสายเคเบิลนะคะ ส่งสัญญาณไปยังเครื่องรับโทรทัศน์ของเด็กๆที่บ้าน เด็กๆก็จะสามารถรับชมโทรทัศน์ที่มีทั้งภาพและเสียงไปในเวลาเดียวกันเลยค่ะ ได้ดูการ์ตูนที่เด็กๆชอบ หรือสารคดีที่ให้ความรู้ เด็กๆต้องดูเป็นเวลานะคะ แล้วก็อย่านั่งดูใกล้เกินไป เพราะว่าอาจจะเสียสายตาค่ะ โทรศัพท์ Telephone ใช้ในการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันทางไกล โดยใช้คลื่นความถี่ค่ะ โทรศัพท์เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารที่ทันสมัยที่สุด โทรศัพท์นี้เราสามารถรับข้อมูลได้ทั้งภาพและเสียงด้วยนะคะ ในสมัยนี้เราใช้โทรศัพท์ในการพูดคุยหรือสื่อสารถึงกัน อีกทั้งเรายังสามารถวิดีโอคอลคุยกันเห็นทั้งภาพและเสียงของคนที่เราคุยด้วยได้เลยค่ะ คอมพิวเตอร์ ใช้สืบค้นข้อมูลต่างๆ หรือการติดต่อสื่อสารผ่านระบบออนไลน์ค่ะ คอมพิวเตอร์นี้นะคะทำได้หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งส่งอีเมล เช็คอีเมล เล่น เฟซบุ๊ก ที่เด็กๆเคยเล่น รู้จักกันอยู่แล้ว การใช้คอมพิวเตอร์ในการสืบข้อมูล ดูละครดูภาพยนตร์หรือดูการ์ตูนต่างๆ เราสามารถดูได้ผ่านคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ซึ่งการใช้คอมพิวเตอร์นั้นจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตค่ะ เทคโนโลยีการสื่อสาร จะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จากอดีตที่เราเคยสื่อสารโดยการใช้เขียนจดหมายถึงกัน แล้วเราก็เปลี่ยนมาใช้คุยกันโดยโทรศัพท์บ้าน และเทคโนโลยีก็พัฒนาไปจนถึงโทรศัพท์มือถือค่ะ ที่ทำให้เราสามารถคุยกับคนที่ห่างไกล ได้ยินทั้งเสียงแล้วก็เห็นทั้งหน้าตาเพื่อนที่อยู่ห่างไกล ปัจจุบันเด็กๆจะได้เห็นว่าเทคโนโลยีมีความจำเป็นอย่างมากในการสื่อสาร ดังคำที่ว่าย่อโลกใบเดียวไว้ลงมาอยู่แค่ฝ่ามือ นั่นหมายถึงโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองค่ะ โทรศัพท์ของเราสามารถท่องโลกอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นการค้นหาข้อมูลต่างๆ การช้อปปิ้งออนไลน์ หรือการส่งข้อความอีเมลต่างๆ เพื่อให้ไปถึงกันได้หมดค่ะ ตัวอย่างเช่น เด็กๆกำลังเรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้นะคะ บางคนเรียนผ่านทีวี บางคนเรียนผ่านโน้ตบุ๊ก หรือบางคนเรียนผ่าน ไอแพด ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบางคนนะคะ เรียนผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ มีแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้แก่เรา ทั้งในเรื่องความรู้และความบันเทิง เช่น Facebook YouTube TikTok ไลน์ Instagram และ Twitter ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ก้าวหน้าก้าวไกลอย่างมากเลยเลยค่ะ เด็กๆต้องรู้จักเท่าทันเทคโนโลยีนะคะ ถึงแม้จะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีข้อเสียนะคะ หากเราไม่มีการควบคุมในการใช้งานเทคโนโลยี แล้วก็ใช้มากเกินไป ก็อาจจะเกิดผลเสียกับเด็กๆได้ค่ะ มารยาทในการสื่อสารประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขณะที่เราสื่อสารกันอยู่นั้น ผู้พูดควรจะตั้งใจพูด และผู้ฟังก็ควรจะตั้งใจฟังค่ะ ไม่ควรพูดสอดแทรกเพื่อนเมื่อผู้พูดพูดอยู่นะคะ สอง เมื่อมีคนสนทนากัน เราจะไม่ไปแอบฟังค่ะ สาม เราควรใช้ภาษาในการสื่อสารให้สุภาพ แล้วก็อ่อนหวานที่สุดค่ะ สี่ ในการพูดการสื่อสารต่างๆ เราควรพูดให้ตรงประเด็นค่ะ ไม่ควรพูดออกนอกเรื่อง และใช้คำพูดที่เหมาะสมกับบุคคล และกาลเทศะด้วยนะคะ ปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือได้รับความนิยม เพราะความสะดวกรวดเร็ว จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง แต่ในขณะเดียวกันอาจจะสร้างความรำคาญให้แก่ผู้อื่น เด็กๆจึงควรหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือในที่สาธารณะ เพื่อไม่ให้ไปรบกวนผู้อื่นนะคะ ประโยชน์ของการสื่อสาร การสื่อสารก็คือการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการสื่อสาร มีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์กันก่อนค่ะ ช่วยให้ติดต่อระหว่างกัน ทำให้เรารับรู้ข่าวสารต่างๆได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ หรือในรูปแบบสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆค่ะ สอง ช่วยในการจัดระบบข่าวสารจำนวนมากมายมหาศาล ซึ่งจะผลิตออกมาในแต่ละวันค่ะ สาม ช่วยจัดเก็บข้อมูลข่าวสารต่างๆไว้ได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถเรียกใช้ได้เมื่อต้องการทำให้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นค่ะ สี่ อำนวยความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ดีกว่าสมัยก่อนค่ะ ทำให้มีทางเลือกที่ดีกว่าและมีประสิทธิภาพกว่า ลดอุปสรรคเกี่ยวกับระยะทาง ระยะเวลาของการสื่อสารระหว่างประเทศได้ค่ะ โทษของการสื่อสาร หนึ่ง อาจทำให้เราได้รับข้อมูลข่าวสารที่ผิดๆจากเว็บไซต์ที่หลอกลวงหรือเชื่อถือไม่ได้ค่ะ สอง ทำให้เราได้รับความสะดวกสบายและรวดเร็วเกินไปค่ะ บางครั้งอาจจะทำให้เราไม่รอบคอบในการตัดสินใจเรื่องต่างๆได้ค่ะ สาม ทำให้ผู้คนในสังคมปัจจุบันเสพติดสื่อหรือข้อมูลในโซเชียลมากเกินไปค่ะ จนทำให้เกิดปัญหาการเล่นโทรศัพท์ทั้งวันจนไม่ได้ทำงาน หรือเด็กๆอาจจะไม่สนใจการเรียน ผู้คนขาดการสื่อสารกลายเป็นสังคมก้มหน้ากันไปค่ะ สี่ อาจทำให้เด็กๆสายตาเสียได้ หากจ้องจอเป็นเวลานานๆค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า วันหรรษา สัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด หน่วยการสื่อสาร เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับความรู้ที่ได้จากหน่วยการสื่อสาร เด็กๆชมคลิปแล้ว คงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานไปพร้อมๆกัน การสื่อสารมีความสำคัญต่อเด็กๆนะคะ เด็กๆต้องใช้มือถือให้อยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช้มือถือตลอดเวลานะคะ ควรจะมีเวลาหยุดพักบ้าง เพื่อถนอมสายตาของเราเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ